ลุงโทนี่ดีใจได้อุ้มหลานครั้งแรกหลังส่งเครื่องบินไปรับลูกสาวอุงอิงมาหาคุณตาที่ดูไบ หลังจากที่คุณลุงโทนี่นะครับส่งเครื่องบินส่วนตัวไปรับหลานที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการอุ้มหลานครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ1สัปดาห์นะครับคุณลุงโทนี่มีการฟิตกล้ามแขนไว้หล่อล่วงหน้าเพื่อเตรียมอุ้มหลานครั้งแรกนะครับหลังจากคลอดมาแล้ว5เดือนนะครับยังไม่ได้เจอหลานเลยนะครับโดยล่าสุดนะครับ IG ของอุงอิงลูกสาวคุณโทนี่นะครับโพสต์คลิปคุณตาโทนี่อุ้มหลานครั้งแรกนะครับโดยเขียนแคปชั่นว่าประสบการณ์เอาลิ้นแตะน้ำเย็นกับคุณตาดูเหมือนว่าจะดื่มน้ำแหละแต่เปล่าเลยแก้วของคุณตาน้ำเพิ่มขึ้นเพราะน้ำลายไหลลงแก้วเยอะเลยค่ะสนุกมากเลยเด็กน้อยติดคุณตาใหญ่เลยปกติทานแต่นมแม่นะคะไม่ได้ให้ดื่มน้ำค่ะ
เย็นไหมลูก คุณตาให้ชิมน้ำเปล่า ลิ้นลิ้น โอ้โหไม่กลืนแล้วใช้ลิ้นน่ะ <laughs> ดูดูดู
ลิ้นข้างในลิ้นข้างนอก
พ่อเอาช็อตที่มีลิ้นนะจะตลกมากเลย
โอ้ ดู ดีดเท้าเลยเหรอลูกเอาลิ้นไว้ข้างในสิลูก